สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่ ห้า การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ ในเรื่องของการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ เอ๊ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีเพลงนับเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ มาฝากให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปฟังหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย
มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ต่อไปนะคะเรามาเรียนในเรื่องของการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน โจทย์ข้อแรกมีอยู่ว่าหนูนิดไปร้านขายเครื่องเขียน ซื้อปากกาแดงมา สิบสอง ด้าม ปากกาน้ำเงินอีก หก ด้าม โจทย์ถามว่าซื้อปากกามาทั้งหมด เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบสอง บวก หก เท่ากับสี่เหลี่ยมครูจะวาดปากกาแดงนะคะ สิบสอง นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เริ่มนับจาก สิบสอง นะคะ นับต่อไปอีก หก นะคะ ครูจะวาดปากกาน้ำเงิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เริ่มจาก สิบสอง นับต่อไปอีก หก นักเรียนคิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก จะได้เท่าไหร่เอ่ย งั้นเรามานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดังนั้นนะคะ เริ่ม จาก สิบสอง นับต่อไปอีก หก จะได้ สิบแปด สรุปได้ว่า สิบสอง บวก หก จะได้ สิบแปด ดังนั้นเราสามารถเขียนได้ว่าตอบ สิบแปด ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยนะคะ นักเรียน โจทย์ข้อที่สองมีอยู่ว่า หนูนิดไปร้านขายเครื่องเขียน ซื้อยางลบมาเจ็ดอัน ปากกาลบคำผิดอีกห้าด้ามนะคะ โจทย์ถามว่าซื้อยางลบและปากกาลบคำผิดทั้งหมด เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ด บวก ห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม ครูจะวาดยางลบนะคะ เจ็ดอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เริ่มจาก เจ็ด นับต่อไปอีก ห้า ครูจะวาดปากกาลบคำผิดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มจาก เจ็ด นับต่อไปอีก ห้า นักเรียนคิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก จะได้เท่าไหร่นะ งั้นเรามานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดังนั้นเริ่มนับจาก เจ็ด นับต่อไปอีก ห้า จะได้ สิบสอง สรุปได้ว่า เจ็ด บวก ห้า เท่ากับ สิบสอง เราสามารถตอบได้ว่า สิบสอง ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ นักเรียน โจทย์มีอยู่ว่า หนูนิดไปร้านขายเครื่องเขียน ซื้อกบเหลาดินสอมา เก้า อัน คัตเตอร์อีก สี่ อัน โจทย์ถามว่าซื้อกบเหลาดินสอและคัตเตอร์ทั้งหมด เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เก้า บวก สี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม ครูจะวาดกบเหลาดินสอนะคะ เก้า อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เริ่มจาก เก้า นับต่อไปอีก สี่ ครูจะวาดคัตเตอร์อีก สี่ อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มจาก เก้า นับต่อไปอีก สี่ นักเรียนคิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก จะได้เท่าไหร่นะ งั้นเรามานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช่แล้วค่ะนักเรียน เก้า เริ่มจาก เก้า นับต่อไปอีก สี่ จะได้ สิบสาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า เก้า บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม เราสามารถตอบได้ว่า สิบสาม นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูนะคะมีโจทย์อีกนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะว่านักเรียนเนี่ย เข้าใจในสิ่งที่ครูสอนมากน้อยแค่ไหนนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทบทวนหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะมีอยู่ว่า แปด บวก หก เท่ากับสี่เหลี่ยม เริ่มนับจากเท่าไหร่คะนักเรียน จาก แปด นับต่อไปอีกเท่าไหร่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนับต่อไปอีก หก ก็จะได้เป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดังนั้นนะคะ แปด บวก หก เท่ากับ เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ สิบสี่ เราสามารถตอบได้ว่า สิบสี่ นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เก้า บวก สี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม เริ่มนับจากเท่าไหร่คะ เริ่มนับจาก เก้า ใช่แล้วค่ะนักเรียน นับ ต่อไปอีกเท่าไหร่คะ สี่ ก็จะได้เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ดังนั้น เก้า บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม เราสามารถตอบได้ว่า สิบสาม ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ห้า บวก สิบสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม ครูจะเริ่มนับจำนวนที่มากนะคะ เป็นจำนวนเริ่มนับนะคะ ก็คือ สิบสาม แล้วก็ครูจะนับต่อก็คือจำนวนน้อยก็คือ ห้า เพื่อ ที่เราเนี่ยจะได้นับได้เร็วขึ้นนะคะนักเรียน ก็จะได้เป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดังนั้น ห้า บวก สิบสาม เท่ากับ สิบแปด เราสามารถตอบได้ว่า สิบแปด นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์นะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย